เอาเกลือไป ไปคุณเล่นไปหมองปวดคุณหน่อย
นี่แต้มอยู่ครับ
หำบ่ด่างครับ สร้างบันๆเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสสิได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ผม
ใครก็ไปซื้อเขากินละ
อืมพอได้ซื้อพอบ่ได้ซื้อเขากินครับ
โอเคโอ้ตัวตัวนี้ใหญ่อยู่
ตัวนี้ใหญ่เด้อครับ
อืม
กลางนี่เนาะพ่อเอกเนาะ
ใหญ่กว่า
อืม
มันแปดเส้นสิบเส้นมัน
นี่บ่
อืม นี่เด้ตัวเจ็ดเส้น
โอ้ยเรียนมาต่ำกันจังได๋กันดิ หอยครับผม
หอยก็เยอะ แต่ว่าคันที่ทายเบิดกะก็บ่ได้เพราะหอยหลายแฮง <laughs> ก็สิปลดหอย
อดปลาก็เอาเปลี่ยนพี่น้องเออมา เนื้อกัน
บ่ พอดีแล้วจั่งสิเอาเนาะ
ก็โพดด้วยเนาะ
เออโอ้ยปากหัวจะของบาด
เดี๋ยวเด้อหาวิธีปลดกันครับ อันหลุดหลุดเลย
สร้างบันๆเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสสิได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
มีเตรียมอยู่นี่นะครับเนาะ ไม่ได้เห็นอยู่ในโนหันเนาะ
สอง เอาเกลือไป ไปคุณเล่นไปหมองปวดคุณหน่อย
นี่แต้มอยู่ครับ
หำบ่ด่างครับ
ทางนี้จะบอกว่า
<laughs> บอกหอยหลายครับครับ
สร้างบันๆเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสสิได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
เห็นไหมครับ ไงอยู่เลยครับผมทำฝ่ามือเฮ้าขึ้นเด้อ
อือฮึ
โอ้ขี้ไล่เด้อครับ
สร้างบันๆเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสสิได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
หน่อยก็บ่มือจักหน่อย
พอได้อยู่ได้กินเนาะครับผม
ไปยังแน่
ครับ
มาเด้อ
ปลากระมานครับผม นี่ตัว
ปลา
ปลาได้สี่โตครับ
ที่ตัวนั้นเด้อ
สี่แต้มสวยๆตัวงามอยู่ครับผม
ใครก็ไปซื้อเขากินละ
อืมพอได้ซื้อพอบ่ได้ซื้อเขากินครับ
โอเคโอ้ตัวตัวนี้ใหญ่อยู่
ตัวนี้ใหญ่เด้อครับ
อืม
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับ
อืม
มาครับ หำบ่ด่างครับเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ
สี่แต้ม
โอ้ยเรียนมาต่ำกันจังไดกันดิ
สร้างบนบัตรเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสที่ได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จังไดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ไปยังแน่
ครับ
มาเด้อ
ปลากระมานครับผม นี่ตัว ปลาได้สี่ตัวครับ
ที่ตัวนั้นเด้อ
สี่อย่างนี้เนาะพ่อเอกเนาะ
ใหญ่กว่า มันแปดเส้นสิบเส้นมัน
นี่บ่
อืม นี่เด้ตัวเจ็ดเส้น
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับ
อืม
งานก่อนนะครับเนาะ ครับ สี่ตัวครับ หนึ่ง หนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ครับ
ไปยังแน่
ครับ
มาเด้อ
ปลากระมานครับผม นี่ตัว ปลาได้สี่ตัวครับ
ที่ตัวนั้นเด้อ
ตัวที่สองครับ รูปนี้ไม่ได้ไงกว่า นี่ครับบรรยากาศ ตะเวนกำลังขึ้นเนาะครับเนาะ
เรื่องกระติกน้ำกระติกแง่ไว้หนาคือกัน
อดปลาก็เปลี่ยนพี่น้องเออนะ บรรยากาศ
โบ พอดีแล้วจังสิเอาเนาะ
สร้างบนบัตรเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสที่ได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จังไดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน
ก็โพดด้วยเนาะ
อื้อโอ้ยปากหัวจะของบาด
หอยสลีกับหอยสลีน้ำเนาะ
เบิ่งเบิ่งแน่เลย
เห็นไหมครับ ไงอยู่เลยครับผมทำฝ่ามือเฮ้าขึ้นเด้อ
อือฮึ
โอ้ขี้ไล่เด้อครับ
หน่อยก็บ่มือจักหน่อย
พอได้อยู่ได้กินเนาะครับงานก่อนนะครับเนาะ ครับ สี่ตัวครับ หนึ่ง หนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ครับ
ครับ
ไม่ไว้น่ะครับผม เดี๋ยว ไปลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวงั้นมื้อเช้าผมให้พ่อเอกลงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอติดตามกันครับ
สร้างบันๆเนาะครับผม ฝากติดตามกันไว้เนาะครับเนาะ มีโอกาสที่ได้ถ่ายหยังมาให้เบิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ จังไดคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนงานก่อนนะครับเนาะ
ครับ สี่ตัวครับ หนึ่ง หนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ครับ
เดี๋ยวเด้อครับเด้อ นี่ครับ
อืม
มาอีก ครับ
โอเค แล้ว
เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลแต้มสวยๆ ตัวงามอยู่ครับผม
เอาเกือบไป ไปคุณเล่นไปหมองปวดคุณหรอ
นี่แต้มอยู่ครับ
หำบด่างครับ
เดี๋ยวเด้อหาวิธีปลดกันครับ อันหลุดหลุดเลย
หน่อยก็บ่มือจักหน่อย
พอได้อยู่ได้กินแล้วครับงานก่อนนะครับเนาะ ครับ สี่ตัวครับ หนึ่ง หนึ่งก็ได้ทอดก็ได้ครับ ก็โฟดด้วยเนาะ
เออโอ้ยปากหัวจะของบาด
โอ้ยเรียนมาต่ำกันถึงได้กันดิ
ตัวที่สองครับ รูปนี้ไม่ได้ไงกว่า
ยังแน่
ครับ
มาดู
ปลากระมานครับผม นี่ตัว ปลาได้สี่ตัวครับ
ที่ตัวนั้นเด้อยังแน่
ครับ
มาดู
ปลากระมานครับผม นี่ตัว ปลาได้สี่ตัวครับ
ที่ตัวนั้นเด้อ
ก็โฟดด้วยเนาะ
เออโอ้ยปากหัวจะของบาด
มาอีก ครับ
โอเค
ปดปลาก็เปลี่ยนพี่น้องเออมา เดี๋ยวกัน
โบ พอดีแล้วจังสิเอาเนาะ
สีแต้มสวยๆ ตัวงามอยู่ครับผม
มีเตรียมอยู่นี่นะครับเนาะ ไม่ได้เห็นอยู่ในโนหันเนาะ
สองบ่
มาครับ หำบ่ด่างครับ
เอ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งใกล้ๆกันเนาะครับเนาะ
สี่แต้ม
คลิปนี้ครับขออนุญาตปิดคลิปยาวหน่อยนะครับเนาะ กลางนี่เนาะพ่อเอกเนาะ
ใหญ่กว่า มันแปดเส้นสิบเส้นมัน
นี่บ่
อืม